ชาวปิ่นเกล้ามามุงกันทั้งนี้เพราะว่า
เพราะ
Lucky Suki เขามาเปิดที่ซัสโกปิ่นเกล้าแล้ว กับบุฟเฟ่สองร้อยสิบเก้า บาทบวกๆปิดตีสองราคานี้ยังไม่รวม
รา
แวต และเครื่องดื่ม refill สามสิบเก้า บาท แล้วตอนนี้เขามีน้ำซุปพิเศษด้วยเป็นน้ำซุปต้มยำ น้ำซุปเขามี
น้ำ
ห้า แบบนะ วันนี้จูนเลือกเป็นต้มยำแล้วก็ซุปน้ำดำทีเด็ดก็อยู่ตรงที่เขามีเป็ดย่างโชคดีทานฟรีไม่อั้น
ที่
แล้วเขามีถึงแค่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ เราก็เลยต้องรีบมาเป็ดย่างชิ้นโตราดน้ำฉ่ำๆแบบนี้มันมีความจุยซี่เนื้อแน่นเต็มปากเต็มคำแล้วสั่งได้ไม่อั้นแบบนี้คือฟินมากช่วงที่เรามาเขามีเนื้อออสเตรเลียให้กินด้วยเนื้อออสมีถึงแค่สิ้นเดือนกรกฎาคมนี้แนะนำให้รีบมานอกจากเนื้อออสเขาก็ยังมีเนื้อสไลด์อีกส่วนหนึ่งซุปต้มยำที่เราสั่งมาก็คือรสคือมันเข้มข้นหอมสมุนไพรบวกเพิ่มอีกแค่
ได้ คือ และ ตัว แล้ว ด้วย แล้ว
สิบเก้า บาทได้กุ้งแก้วฉันก็เลยจัดมาเลยจ้ะแล้วแล้วนี่คือทีเด็ดเลยกุ้ยช่ายฟรายเมนูเนี้ยเขาทอดกรอบมีความอุ่นร้อนตลอดเวลาแล้วหนุบหนับมาก
แล้ว เมนู
แล้วมาลักกี้ก็คือจะพลาดลูกชิ้นไม่ได้จัดไปเลยจุกๆราดน้ำจิ้มกวางตุ้งลงไปโซะๆแบบนี้เราคือกินกุ้งแก้วจนหน้าจะเป็นกุ้งอยู่แล้วเอามาราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแบบนี้คือที่สุดคือในราคาบุฟเฟ่สองร้อยสิบเก้า
จุก แล้ว ยิ่ง แล้ว
บาทเนี่ยมีชีสรวมอยู่แล้วด้วยนะคะ ฝั่งของกินเล่นเขาก็มีให้เลือกเยอะระหว่างรอซุปเดือดเนี่ยมาตักกินเล่นเพลินๆได้เลยไส้กรอกชีสตัวนี้เราทานประจำชีสเยิ้มอร่อยมากเขาก็มีขนมจีบซาลาเปาด้วยนะจะมีเฉพาะวันธรรมดา
ระ อย่าง แล้ว แต่
สิบโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นเครื่องดื่ม
ส่วน
refill บวกเพิ่มนะคะ สามสิบเก้าบาท
ก็จะได้ทั้งน้ำอัดลมชาแล้วก็สมูทตี้
แล้วอันนี้คือฝรั่งแช่บ๊วยสมูทตี้สดชื่นเหมือนได้กินฝรั่งแช่บ๊วยเลยอะแต่ไม่ต้องเคี้ยวของหวานไอศครีมสามารถสแกนซื้อเพิ่มใน
คือมัน ขนม
คิว อาร์ code ได้เลยก็คือน่ารักมากแค่หลักสิบแล้วมันโถเขาทอดมาร้อนๆจิ้มกับสังขยาคือดีมากมาลุยกันที่
ราคา รีบ
Lucky Suki Susco Square ปิ่นเกล้ากันนะคะ